Surprise, motherfucker.
โอเคนะผมตอนนี้เลยโอเคกันอีกครั้งหนึงตอนนี้รายการ SLO Alex Gamer TV นะผมโอ้ยแค่แป๊บหนึ่ง นะตอนนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft ในเซิร์ฟที่ว่า MC-SekSin นะผมมีแขกรับเชิญที่ชื่อว่าอะไรครับ
ชื่อขิมค่ะ
ชื่อขินครับผมอ่ะ ก็ เดี๋ยวทำไมหลายๆคนถามว่า
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวมีคนถามว่าเอ้ยทำไมไม่ค่อยได้อัดคลิปนานอ่ะ นะก็ ผมมันอัดคลิปอะไรเงี้ย เวลาตัดต่อมันเอาเข้าไปตัดต่อไม่ได้นะผม ก็ขออภัยนะครับผม ขออภัยที่ไม่สะดวก คลิปนี้ไม่รู้จะได้ลงหรือเปล่านะต้องดูรอดูก่อนครับผม อาจจะเริ่มละไป
อืม เริ่มแล้ว
เฮ้ยผมขออิดก่อนนะผมขออิด จะเอาไปต่อตรงกลาง
อะไรไม่ติดคนเลยอยู่เนี่ย
โอเค คลิปที่แล้วนะผมก็ได้อัดแค่ไป2คลิปเอง
อืม เอิ่ม
โอเคต่อตรงกลางแล้วเราผมมาเลย มากลางแล้ว ด้วยความว่องไวนะผม
จะทำข้าวแป๊บนึง คุณไปเอาดูไปทำ จุ๊บ ไม่ลืมคุณเตียงเลยได้
โอ้ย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 แหลกแหลกแหลก
เอ๊ะ
โอเค
มาแบบ รีบๆร้อน
โอเคประมาณนี้โอเค เฮ้ยขอเล็กหน่อย เฮ้ยสีอื่นมาสีน้ำเงินมา
ๆเอ๊ะหรือจะชวนพี่มาเล่นด้วยดีนะ
โอ้ย โอเค
เอิ่ม
ขอหินสักก้อน โอ้โห เฮ้ย เออ โอ้โหความว่องไวครับว่อง
ช่วย
มี เอ้ยมี5ก้อนไหม จะทำกางเกง
อืม
โอเค
เออ ตกใจหมดเลย
เอ้ยขอ2ก้อนหน่อย
หมดเลย
ขอ2ก้อนหน่อยครับ
ฮะ
ขอเหล็ก2ก้อน
อะไรนะ
ขอเหล็ก2ก้อนโอ้โหไม่ได้กินเลยแต่แป๊บหนึ่ง เหล็ก2ก้อนครับ
ตั้งกี่ไม่ได้ฟังพูดว่าอะไรนะ
ขอเหล็ก2ก้อนขอจบป่ะ2ก้อนไม่มีใช่ป่ะ
ไม่ได้พูดนะ
โอเคไม่มีไม่เป็นไร เอ้ย เอาใช้เวลา ต้องใช้เวลานะครับผม
อืม
โอเค
อืม
โอเคบุกสีอะไรก่อนเลย สีอะไรว่าสีอะไรสีเขียวก่อนดีกว่า
ลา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 
โอ้
อ้าวยาสเปง
เฮ้ยอย่าตกอย่าตกอ่ะ ยอมดีกว่าไอ้สัส ตกคนแรกอีกโอ้
นี่ก้อนเลย
โอ้ยสีเหลืองยังไม่พอสีเหลืองมาอีก
ขอเหล็กก้อนเดียว เรียบร้อย เท่านี้ก็ชุดแล้ว
เอ้ย
อะไรเหรอ
ไปก่อนเลยไปน้าก่อนเลย
อือหือ ของเขาเป็นอะไรดาบแบบเราเลย
โอ้ตอนนี้ต้องการดับเพชรครับโอ้ยโอ้ยเฮียเมาส์ไม่คนตีนเหรอเมาส์
อ๋อ
เออเมาส์อย่างงี้เดี๋ยวเมาส์ โอเค
ตายไปซะ
โอเคประมาณนี้
โอ้ยโดนธนูยิง อุ้ยแก ผิด
โอเค
เดี๋ยวไป แลกยาสเปงแป๊บนึง
โอ้โห
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว ธนูปักตา
ตอนนี้ไม่มีดาบสิครับผม เอาดาบทองไปก่อนดีกว่า
ตอนนี้รู้สึกเหมือนแบบยากจะโลโลมาก อัน จริงๆน่าจะทำดาบนะ เอ้ยน่าจะทำกล่อง
เฮ้ยสีเหลืองสีเหลือง
เอาเหล็กมาหนึ่งก้อนนะ ทำกล่องก่อน
จะไฟเหรอจะไฟเหรอ
นี่ด้วยเก็บด้วย
บาย
ได้ดึงเลย
มึงมา ง่าสองรอบ กูไปทีมึงก็ได้เว้ย
โดโด This is a do
เอ้ยมาตามมาแล้ว เฮ้ยไอ้นี่แม่งกวนตีนกูเหรอ
เอิม
ได้เดี๋ยวแม่งใช้โปรแม่งเลยหรอไม่ใช่หรอไม่ใช่
เราก็แม่ค้าง เดนั่งอ่ะเดนั่งอ่ะ
โอ้โห
ถ้าเดแล้วช่วยเอาบล็อกมาต่อให้ทีไม่ได้เอาบล็อกมา
เดี๋ยว
อุ้ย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  ทองแปดก้อนโดนตบเดนโดนทิ้งให้หมดเลย
โอ้ยมา
คราวหลังเราต้องจำไว้ว่าเรา
คุณนี่บุกเลยอะผม
เอาบล็อกไปด้วย เจออะไรนี้ประจำ
ดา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 เอ้ยจะรีบหนีไปไหนน้อง เอ้ยจะสู้เหรอจะสู้เหรอ
อ่านมาก รับบ่ได้ นี่
เอ้ยทุบแล้ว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 ครับ
โอ้โห มาเจิง
ทุบแล้วทุบแล้ว ทุบแล้วทุบแล้วโอ้โห
ตู้หูกันเลยทีเดียว
สีนี้คอยไว้ที่หลังคนอ่ะ เฮ้ยไอ้ทองทองไม่ได้ไม่ได้ทอง
ลอง
โอเค ได้8 อัน โอ้ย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  โอ้ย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  ทุบเตียงทุบเตียง
เดนมาอีกแล้ว
คลิปนี้อาจจะเล่นช้านิดนึงนะผม ที่จริงทุกทีจะเล่น5 นาทีก็จบละ4 นาทีที่จริงก็จบแล้วนะผมแต่นี้เล่น โอ้ยเมาลื่น โอ้ยแหลกแหลกปื๊ดเลย
เอาไปซะแล้ว
สีเขียวเหรอสีเขียวเหรอ สีเขียวสีเขียวไปเลยบาย เฮ้ย
ถูกฆ่าอะไรอีกแล้วหรือว่าฆ่าเขาเนี่ย
ฆ่าเขาเลย
โอเคนึกว่าถูกฆ่าอีกแล้ว
โอ้ยธนู
เก็บของใส่กล่อง
เล่นกับใครไม่เล่น
ไม่ได้เราจะไม่ลืมครั้งที่แล้วที่เราติดแงกอยู่ดังนั้นต้องเอาบล็อกไปด้วย
จะเอาไงเอาไง
โอเค
บายบาย
ถึงแม้ของยังไม่ครบก็ตาม
วายวายธนูธนูโอ้ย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 จะตก ไอ้นี่ตกใจเลย
เดี๋ยว
โอ้โหแม่งไม่มีเกาะอีกนะ โอ้ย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 
เดี๋ยวกลับแป๊บนึงลืมเอาอาหารมา ทอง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 
โอ้ยแค่อันเดียวอีกแค่อันเดียว
เก็
ไปแล้ว
บทองใส่กล่องแป๊บ
เอ้ยขอหนึ่งอันเออเหลืออันเดียวดีกว่า
อันนี้ Ender Chest
โอเค เอาดาบเพชรมา โอ้ย วายวายวาย ต้องสองก้อนด้วย อุ้ยเชี่ยหนาว หนาวเว้ย ไปแล้ว
โอเค
เอาของมาฝาก
ไม่เหรอ มันมีฝากด้วย
โอเค นี่ประมาณนี้ ประมาณนี้
Ender Chest ในนี้
โอเค เฮ้ย โอเคจัดให้ดีๆแล้วก็ไป ต้องดูสถานการณ์ให้ดี
โอเคใน Ender Chest มีทอง8ก้อน
บุกเลยบุกเลยบุกเลย เฮ้ย
อุ้ยอยาก
ถ้ามีธนูนี่ก็จะดีนะ เออโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ขิม รอบเอ้ย
แควบ วิ่งวิ่งวิ่ง
ช่วย หน่อยขิม ช่วยหน่อยขิม
ฮะวิทำดาบเพชรได้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไปทำธนูก่อน
แต่เรายังไม่ทำ
ทำให้นูทำธนูขั้นแรกมาให้เลย โอ้ย ทำธนูขั้นแรกมาให้หน่อย
ฮะ
ทำธนูอ่ะทำธนูขั้นแรก ให้หน่อย
แลกอะไร
ธนูอ่ะธนูโอ้ย ธนูขั้นแรกอ่ะ
ธนูขั้นแรก
เออ สีทองอ่ะเอ้ยสามทองอ่ะ
ธนูขั้นแรกใช่ไหม
ใช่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  บุกแล้วครับ โอ้ยมีธนูว่ะ
เอา เขาอุตส่าห์ ธนูมาให้
เอามาเอามา
ใช่เอาดาบเพชรไปตีเลยมาทำไมมาทำไม มาทำไมฮะมาทำไม
โอ้ยตก อ้าว ไอสัตว์อ้าวของกูล่ะ ตกอีกแล้ว
เพชรอีกแล้วเหรอเอาไปดาบ
เอามาครับโอเคครับขอบคุณครับ
ดาบดาบดาบ บูแล้วไม่ชนแล้ว
โอ้โห มันก็จะเยอะเกินไปอีก
จะได้อะไรทองอยู่ในกล่องเด้อ
เลย โอเคเอามาให้หมดเลย
เมื่อกี้ได้ยินเสียงลูกธนู
หนึ่ง แล้วก็สอง
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว แล้วคลิปว่า
ผมนี่จะใช้ของสิ้นเปลืองหน่อยนะผมว่าใครอยู่ทีมกับผมเลยนะ
เฮ้ย ตาย เมื่อกี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แนะนำอยู่ทีมกับผมดีที่สุดถึงแม้จะใช้ของสิ้นเปลืองนะผม ยิง
นี่ไม่มีคนมาฝากกินด้วย กินอาหารก่อน เก็บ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  เอาหายไปไหนแล้วเนี่ย
ไปนู่นแล้ว
นี่ไง
โอ้ยเหี้ยแหลกโอ้ยโอ้ยโอ้ย แหลกเหลือเกินเนาะ
เอา เคลียร์ได้เอาที่ขุดไปไหมเนี่ย
เอาไปแล้วครับผม
เดี๋ยวเราไปทำ เดี๋ยวเราไปทำทางก่อน เดี๋ยวไม่ได้โอ้ยตกใจ
สกัดให้หน่อยสกัดให้หน่อย สกัดเอ้ยเชื่อ เอ้ยเชื่อ
ชิปโดนตบตกไม่
มันจะโป้อะไรของมึง
ไม่นะ โอ้โห ตู้ทำไมเดียว
โอ้โหของทองทุกอย่าง มี
ลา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  เยี่ยม เดี๋ยวเราเอาที่ขุด
โอ้โหต่อให้ยิงธนูเลยเนี่ยฮะเนี่ยโอ้โอ้ เนี่ยโอ้ชนะแล้วจบ จีนะผม13 นาทีแล้วผม
จีจีกันเลย
โอเค
โอ๊ยตกอีก
โอ้ย
โอเค
โอ้
เดี๋ยว นะ เดี๋ยวตัดคลิปแป๊บนึง
ครับครับครับ เดี๋ยวตัดแป๊บนึงนะผมรอคนมาให้ครบก่อน โอเคก็มาอีกครั้งหนึ่งนะผมเมื่อกี้ตัดไปแป๊บนึงนะผม
โดด โดดแล้ว โอ๊ยโอ๊ย
ขออีกก่อนเลยขออีกก่อนไปเอาเหล็กก่อนเลย
จะมีใครเขาใจกลาง
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
โอ้โหมาถึงนี่
เราเอาแต่เหล็กนะผมเอ้ย
อ๋อ สงสัยนะเมื่อกี้เราแมปยังไม่โหลด นั่นเอง
ใส่มอดอันนี้ดิ Optifine จบ ลื่นแน่นอน
เจ้าอุ่นตุ้มอุ่น ลงเข้าไปนิดนึงนะ
เฮ้ยสีอื่นมาแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยสีเขียว สีเขียวมึงเหรอ
มา เดี๋ยวรีบแลกดาบเลย
โอ้ยไอ้เหี้ยสีเขียวเวน แม่งเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเอาทีมแรกเป็นสีเขียวนะ
เฮ้ย
เป้าหมายแรกคือสีเขียว
ไม่รู้ทั้งนั้น เรานี่รีบวิ่งแล้วไปหาสีใดสีหนึ่ง เลย แล้วเสร็จแล้วเราก็จะ
เอาครับ
กระโดดขึ้นไปนอ
ครับยาให้พี่หน่อย
แล้วเราก็จะ
จะตาย
เรียบร้อยไปแล้วชีนี้สีเหลืองเด็ดไปแล้ว
เฮ้ยใครบอกให้เอาสีเหลืองฮะใครบอก ฮะ ไม่ได้บอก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 
ค่ะ
บอกให้เป็นสีเขียวอย่า เถียงเหรอ
เคลียร์แล้วหนึ่งสี ต่อไปสีอะไรดีนะ
เขียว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 เฮ้ยบอกให้เขียวอ่ะ
อ๋อน้ำมันก็ไม่ค่อยมีคนนะ
เดี๋ยวไปน้ำเงินก่อนเลยก็ได้ โอ้สีเขียวว่างเปล่า แบบนี้สบาย ไปก่อนเลยครับพ่อแม่พี่น้อง
มาเทไปอีกสี
ทำไมแม่งโหดชิบหายหรือว่าไอสัตว์
นี่ก็ยังไม่รู้เรื่องรู้ราวว่ามีคนมาทุบเตียง ลองเช็คว่าเราค้างหรือไม่
อุ้ยเหี้ยแม่งตกใจใครมาวะ
โอ้อย่างน้อยเราก็ทำไร ได้รักกัน
โอ้ยเอาทองไปเอาไปเอาไป
แป๊บนี่ทำลายไปได้แล้วสองสี
ต่อไป โอ้ยเหี้ยแม่งสีเขียวมาสีเขียวมา
เราไม่เอามากเราแค่ต้องการที่ขูดอาหารแล้วก็บล็อกแค่นี้
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยไอ้สัตว์เอ้ย
เลย
fuck you very much เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งใช้อย่าเพิ่งใช้ทอง
ในการทำ
1 2โอเคเอามาเอาไปทองไป2อัน แม่งไอ้สีเขียวสตันมึงแน่โอ้ย
เหลือแค่บล็อกให้หมด
เก็บมาไม่ให้หมดเลย
ที อืม เราเห็นสีเขียวแล้วขโลดเลย
ไปบุกเลยบุกเลย
เราจะไหวเหรอ
ไหว เดี๋ยวบุกโชว์เดี๋ยวบุกโชว์ สุดสเต็ปเมฆ
สีฟ้าโค
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้โหเห็นสีเขียวแล้ว
เร็ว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 เหล็กอันเดียวเหล็กอันเดียว
ไปไหนเหรอ
ได้ละครบละ จะบุกแล้วนะ
เราจะค่อยๆไปที มันรู้แล้วมันรู้ตัวแล้ว
โอ้โหธนูไฟ
ท้าวิชาเพี้ยน เตะ
คิดว่าธนูไฟจะทำเหี้ยอะไรกูได้ ธนูไฟเหรอ ธนูไฟอ่ะ
โอ้โห
ธนูไฟ
เดทเลย
เก็บหมดครับเก็บหมด
โอ้ยเดทแล้วเอาของก่อน ดาบนี่ต้องจำเป็นอยู่นิดนึงหน่อยๆ ที่เหลือเอา มาให้หมด เรียบร้อยแล้ว
จีจี
ชนะอีกตามเคย
อ้าวเฮ้ย
GG กันเลย
เลขตัวหนึ่งอ่ะ เอาอีกสีน้ำเงินตัวหนึ่งอ่ะ
อือหือ อีกไม่กี่นาทีก็ต้องเลิกแล้ว น่าเสียดายจริง เดี๋ยวนะ
จีจี จีจี
จี้ พอหมายเลข2ปุ๊บจะโดดเลย3แล้ว3 1โดดโดด
โอ้ยจะเล่นต่อไหมครับผม
เข้ามากันรัวๆและบ๊ายบาย
เฮ้ยอยากได้ผ้าคลุมอ่ะเอ้ย
บ๊ายบายนะ
ผ้าคลุมนี่กี่บาทนะ
ไปละลาก่อน
ผ้าเอ้ยเดี๋ยวเอา
ก่อนไปขอถามชื่อคลิป ก็พอแล้ว
เฟรมครับเฟรมเดี๋ยวก่อนผ้าคลุมนี่เอามาจากไหนเนี่ยผ้าคลุมอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ยต้องการผ้าคลุมอ่ะ เฮ้ยผ้าคลุม เอ้ยถามหน่อยผ้าคลุมเอา
หยุดนะจงบอกชื่อคลิปมาเสียดีๆ
ชื่อว่าเฟรม ผ้าคลุมนี่อะไร
เดี๋ยวละลาก่อน
นี่ เฮ้ยคนละคน ลาก่อน บ๊ายบาย โอเคสำหรับคลิปนี้ใครชอบกดไลค์นะผมใครชอบมองกด subscribe สำหรับคลิปนี้ขอจบรายการเพียงเท่านี้สวัสดีครับบ๊ายบาย